สวัสดีครับ อาทิตย์นี้ก็ให้มาดูบทวิเคราะห์ทองคำสำหรับวันจันทร์ที่ 13 ถึงวันศุกร์ที่ 17 พฤศจิกายน 2023 นะครับ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาตลาดก็เริ่มเปิดในวันจันทร์นะครับ ที่โซนนี้แล้วก็โซนช่วงค่ำวันจันทร์แล้วก็วันอังคารนะครับ ก็หลุด trend line ลงมาที่แนวรับ 1970 แล้วก็หลุดลงไปวันที่วันพุธที่มีการ rebound ขึ้นมาก็ไม่ผ่านนะครับ 1970 ก็เป็นจังหวะที่สามารถที่เข้า sell ได้ แล้วก็ลงต่อเนื่องถึงแนวรับที่ 1948 มีการ rebound กลับขึ้นมานะครับ โซน 1965 แล้วก็วันศุกร์ก็มีการทุบกลับลงไปที่ปิดที่ราคา 1932 ที่แนวรับที่แจ้งไว้เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา การเคลื่อนไหวสำหรับราคาทองคำอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ประมาณนี้ครับ ให้เรามาดูภาพรวมก่อนนะครับว่าในกราฟนี้ราคาทองคำอยู่ที่โซนไหนนะครับ หลังจากที่เขาเบรก 1932 ขึ้นไปนะครับ อาทิตย์ก่อนหน้านี้แล้วก็มีการปรับฐานเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาก็ไม่หลุด 1932 ตามหลักการแล้ว เมื่อมีการเบรกนะครับ เมื่อมีการเบรก การย่อลงมาที่แนวรับเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ในการที่เข้า buy ได้ถ้าไม่หลุดโซนนี้นะครับ จังหวะนี้เราก็มอง bias ว่าทองย่อแล้วก็สามารถที่จะขึ้นต่อไปได้นะครับ ตอนนี้ 1932 เป็นแนวรับที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าถ้า 1932 รับไม่อยู่แนวรับต่อไปก็จะเป็น 1885 โซนนี้ ซึ่งมีระยะค่อนข้างไกล ก็ยังมองดูประมาณนี้ครับว่าราคาทองคำก็ยังน่าจะใช้แนวรับ 1932 เพื่อ rebound กลับไปทดสอบแนวต้านเดิมนะครับที่ 1985 หรือ 2009 เพื่อเบรกขึ้นไปต่อที่ 2050 และ 2080 สำหรับภาพรวมภาพใหญ่ของเราณเวลานี้ก็ประมาณนี้ครับหลังจากดูภาพรวมให้เรามาวางกลยุทธ์การเทรดในกราฟ 4 ชั่วโมงครับ ในกราฟ 4 ชั่วโมงนี้เรามาดูนะครับสำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมาตลาดย่อลงมาถึงแนวรับสำคัญของเรา 1932 ซึ่งโซนนี้ตลาดได้สร้าง trend line ที่เป็นแนวต้านไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีแนวต้านหรือที่เคยเป็นแนวรับสำคัญของเราในอดีตก็คือ 1948 อยู่โซนนี้นะครับ ดังนั้นการที่ทองจะ rebound กลับขึ้นไปนะครับ สัญญาณแรกก็คือต้องมีการ break trend line ขึ้นไป สัญญาณที่ 2 ก็สามารถที่ยืนเหนือ 1948 โซนนี้นะครับ เพื่อขึ้นไปทดสอบ 1970 ซึ่งเป็นจุดสำคัญครับ ถ้าทองสามารถกลับมายืนเหนือ 1970 ได้ ก็เป็นสัญญาณที่ดีที่จะขึ้นไปทดสอบ 1985 แล้วก็ 2009 สำหรับอาทิตย์ที่ถึงนี้นะครับ อย่างไรก็ดีดูอย่าให้ราคาหลุด 1932 ครับ ส่วนนี้ถือว่าเป็นแนวรับที่สำคัญมาก อาจจะมีการทุบหลอกหรืออะไรก็ตามนะครับ ถ้ามีการทุบหลอกแล้วกลับมายืนเหนือ 1932 ได้ครั้งหนึ่งก็เป็นจังหวะที่สามารถที่เข้า buy ได้นะครับ แต่ถ้ามีการเทรดใต้ 1932 เราอาจจะมองเป้าหมายถัดไปนะครับที่ 1885 ที่โซนนี้เลยนะครับ ก็สำหรับกลยุทธ์การเทรดการวางแผนเราวางไว้ทั้ง 2 ด้านนะครับ ถ้าราคาทองคำสามารถยืนเหนือ 1932 ได้สำหรับอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ เราก็มองว่าการปรับฐานน่าจะมีโอกาสที่จะสิ้นสุดลงได้ ใช้ 1948 เป็นจุด confirm ครับ 1948 เป็นจุด confirm ถ้าสามารถยืนได้ก็มองว่าทองคำก็มีโอกาสที่ rebound กลับไปต่อนะครับ แต่อย่างไรก็ดีก็ดูอย่าให้หลุด 1932 เพราะว่าเป้าหมายถัดไปหลังจาก 1932 ก็คือ 1885 ที่แนวรับนี้สำหรับอาทิตย์หน้าที่จะถึงก็ให้ดูภาพรวมประมาณนี้นะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจสำหรับอาทิตย์ที่ถึงนี้นะครับ วันจันทร์ก็ไม่มีตัวเลขสำคัญอะไรนะครับสำหรับวันอังคารจะมีตัวเลข CPI ออกมาทั้ง 3 ตัวในวันอังคารเวลา 2 ทุ่มครึ่ง วันพุธก็จะมีตัวเลข PPI นะครับ ในส่วนของ Core Retail แล้วก็ State Manufacturing Index ตัว PPI แล้วก็ Retail Sale นะครับ หลายตัวออกในเวลา 2 ทุ่มครึ่งเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ในวันพฤหัสก็จะมีตัวเลขของ Unemployment Claim หรือตัวเลขการเรียกร้องสวัสดิการการว่างงานนะครับ ออกเวลา 2 ทุ่มครึ่งเช่นเดียวกัน วันศุกร์ก็ไม่มีตัวเลขสำคัญอะไรสำหรับช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ ก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังในการเทรดเพราะอาจจะมีความผันผวนของราคาทองคำนะครับ มาสรุปกลยุทธ์การเทรดสำหรับอาทิตย์ที่ถึงนี้นะครับ ก็แนวรับสำคัญเราดูอย่าให้หลุด 1932 ครับ แนวรับสำคัญตรงนี้ถ้าไม่หลุดนะครับ ยืนได้อาจจะเป็นสัญญาณที่สามารถที่เข้า buy ได้นะครับ แล้วก็ดูการ confirm ในการยืน trend line เส้นนี้ให้ได้นะครับ สามารถยืน 1948 ได้ก็เป็นสัญญาณที่ดี แล้วก็แนวต้านสุดท้ายนะครับ ที่เราจะดูสำหรับโซนนี้คือ 1970 ถ้าเบรกขึ้นได้ก็เป็นสัญญาณบวกสำหรับทองคำที่ไปต่อที่ทดสอบ 1985 2009 เพื่อเบรกขึ้นไปทดสอบแนวต้าน 2050 และ 2080 ต่อไปนะครับสำหรับด้านล่างนะครับ ถ้าทองคำที่เทรดต่ำกว่า 1932 ก็อาจจะมีโอกาสที่ลงมาทดสอบ 1885 ได้ก็ให้เผื่อแผนสำรองสำหรับขาลงไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับภาพรวมอาทิตย์นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จเทรดมีกำไรใช้ชีวิตให้มีความสุข พบกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ